ฮะว่าไงนะมีเหตุไหน ไม่นะ ที่นี่มันที่ไหนโอ้ my god โอ้ ว้าว
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณปาร์ตี้และคูณหนึ่งร้อยตัวนะคะจุ๊บมั่ว
โอเคหลักๆประมาณนี้แล้วก็มีเครื่องมือแพทย์ก็ ของพี่เขาก็แนะนำไปแล้วก็น่าจะเข้าใจใช่ไหม
ทีมแดงเหรอ
ถ้าไม่เข้าใจ ลอง
แต่วันนี้หนูรู้สึกว่ามีแต่คนหรือทำไมหนูมองเห็นแต่คนใส่แดง
บอสไปกับบูแล้ว คันหลังบอสอ่ะ
เลย
ไปด้วยไปด้วยสวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาเดสสวัสดีครับ
เขามาแล้วนะข้างโรงพยาบาล
วันนี้เดินทางไกลอีกแล้วครับเมาแดด
ยังมีเวลาบูยังมีเวลา
สวัสดีครับ ใช่ครับ
สู้ๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
เจ๊เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
มาเร็ว
ไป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 สามคนไป
ใครล็อกประตูเปิด
พี่เคิร์ดจะไปเอาลิมูซีนอ่ะ
เคิร์ดไปเอาลิมูซีนมา
ไปเอาลิมูซีนอยู่
เพื่อ
ว่ามันนั่งได้กี่คน
สวัสดีค่ะ
หก
หกไม่หกโอเค
ไปอีกคนนึงไปอีกคนนึงไปไป เดี๋ยวนั่งรถบอสเดี๋ยวผมขับให้มา
เออบอกบอสดิบอกบอส
เอาดิเอาดิเอาดิ
แม่งแต่ท้ายปัดสุดๆอ่ะไอ้เหี้ยท้ายปัดสุดๆอ่ะ
อ่ะถ้าคนอื่นขับแล้วไม่เอาแล้ว
เราชนะกี่ไฟแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าให้นับโอ้ย
ไม่อยากนับ
นับไม่ถ้วนเลย
เมื่อกี้เกือบ
ของจริงของจริง
ไม่ก็เราไม่ยอมเตรียมพร้อมไม่ซื้อเพนไม่ทำอะไรเลยฟาร์มก็แบบไม่ฟาร์มขึ้นอาวุธทำอะไร
ได้ไงรู้ได้ไง
เราอินดี้ครับอินดี้ฮะ
เราเราเราไม่ค่อยได้เข้ากันนะ
เศร้าเลย ปูดซะเศร้าเลย
วันนี้ตามน้ำตาลบ้างเหรอใช่
สักพักระเบิดตุ้มลงปั๊มบอสชนไม่เอาละ
ชนปั๊มนี่ฮาเลยนะบอสนะ
อ่ะโดดเดี่ยวสี่คน
แล้วบอสแล้วบอสพิมพ์มาบอกว่ากูไปแล้วนะ
นี่ไง
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยใครขับอ่ะใครขับใครขับ
อายุเหรอ
นั่งได้หมด
โอ้แต่หมอ
อะไร
อะไร อะไรไปทำงานจะไปทำงาน มาถึงก็ได้มาทำงานอีกแล้วนี่ อ่ะสภาพจะตามใครดีวะนี่ สภาพหนูควรตามน้ำตาลหรือว่าหนูควรตามชมพู น้ำตาลก็ได้เอา สักรอบ
ดูท่าแล้วเหมือนน้ำตาลเขาจะเป็นฝ่ายหนีไหม
ร้องหนีเขาแค่ไปหาที่ตั้งแล้วก็ไปเรียกสีชมพูโพสเรียกสีชมพูมาให้มันตี พี่คนบ้าอะไรหนีด้วยลีมูซีนนะเอ้า
ก็นั่นเลยก็ยังว่าอยู่
<laughs> ทั้งสองแก๊งนี้ก็พอกันนะดูดิ แต่ละแก๊งที่หนูตามเต็มเต็งบ้างไหมนี่ <laughs> จะมีแก๊งไหนเต็มเต็งบ้างไหมนี่ เอาแล้วครับจังหวะนี้นะคะทางถูกระจกของเราตรงห้ามควรนะคะถูกระจกของเรานะครับก็ได้เบิกลีมูซีนมามาทางพัทยานะคะไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปพัทยาพื้นที่ตั้งเขาหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้เป็นไฟล์แรกที่เราได้ไปตามดูนะคะเราจะมารู้เรามาลุ้นกันว่าถูกระจกนะคะจะพาไปเล่นที่ไหน
ไปไหนอะไปเรือยอชต์ไหมอะ
น่าล่าสุดไปเรือยอดแหละ
นี่มันเพิ่งทุ่มครึ่งเอง ไปบนเรือก่อนได้งั้นอ่ะ ไปเก็บไอ้ข้อเข้ารถ
พูดซะดังเลยไม่ได้
เก็บเก็บเก็บก่อน
พี่หมอฮะแรงงานอาจจะจบวันนี้ฮะ เอาไปละเอาไปละเอาเลยไปละ
ไม่เอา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 อยู่บนรถไม่ตู้
วันนี้ไฟสุดท้ายเหรอ
บอบอ
เอ้าเมื่อกี้บอกไฟสุดท้าย อาจอาจจะไม่พี่อาจจะไม่ต้องดูก่อน ตอนนี้หนูว่าเขายังสนุกอยู่ แต่เมื่อกี้เขาบอกบอกหลุดหลุดมาว่าแบบไฟสุดท้าย ตอนนี้น่าจะไปเล่นที่เรือยอชต์อะพี่หมอ
แน่จริงก็ว่ายน้ำตามมา
มันอะไรกันวะเนี่ยมันทัวร์แล้วไงเนี่ยฮะ
ก็หนูบอกแล้วว่าเขาเป็นฝ่ายหาที่เล่น
เร็วฮาเดสว่ายน้ำตามมา
ลีมูซีนล่ะ มาเอาเมื่อยอ่ะหมอแล้วเขาบอกว่าให้หนูว่ายน้ำไปด้วย
ก็ว่ายไปเรามีออกซิเจนแทงมันกลัว
มีที่ไหนเนาะ
ไม่ได้หยิบไปเหรอคนละอันไง
หนูไม่ค่อยใช้อะไรพี่ก็รู้
สีชมพูออกตัวแล้วนะ
ถ้าสีชมพูมามาทำมาทำอะไรตอนนี้ก็ก็น่าจะเป็นสภาพเมื่อวาน โอ้ชีวิตสภาว่ายน้ำดำกระป๋องกระป๋องกระป๋องแต่ก็สวยอยู่นะว่าไปโอ้สภาพ เกือบตุยตุยมองหลังเยอะไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวเก็บภาพให้อ่ะเก็บภาพอ่ะภาพสั้นอ่ะอึ๊บไอ้
เราอีกอ่ะ
ไปกลับฝั่งดีกว่า
โอเคครับ
พี่เบบี้อยู่ไหนอ่ะ
ผมฮาเดสมาครับ
พี่เบบี้คือพี่เคิร์ดบอกว่าให้หา
มาไวเกิน
ก็มาไวเกินนี่หนูมีที่ยืนเชื่อหนูสิหนูต้องมีที่ยืนฮึบฮึบนะฮึบฮึบลาเดี๋ยวลา
ไม่อยู่ข้างหน้าดีกว่านะผมว่า
จะไม่เอาในห้องไม่ไม่ไม่ไปซ่อนในห้องข้างบนใช่ปะ
แก๊งนี้ครีเอทีฟเรื่องพื้นที่จริงๆว่าซ่านเรื่องแห่งความทรงจำสองคู่ <laughs> สองคน
เดี๋ยวพี่ก่อนหลังพี่ต้องก่อนแล้วจังหวะนี้แจ็คคาร์โรสเลยฮาสเพนยา
ผิดผิดผิดเพลงหรือเปล่า
เอาปิดเพลงอะ
สรุปเขาว่ายน้ำกลับฝั่ง
ไปไหนแล้วว่าเพื่อนหายไป
หมอบอกตีกันง่ายๆหน่อยเถอะ <laughs> เออไหนหนูดูสิ
ก็เจ๊ได้ชวน
หมอมีสิบห้า
ไปไปไป
หมอมีสิบห้า
ไปห้องนอนกันครับไปห้องนอน
อยู่กันครบ
ใช่อย่าเพิ่งถูไม้อย่าเพิ่งถู
อะไรวะน่ะ
แจ็คแจ็คแจ็คคาร์โรสไงช็อตเมื่อกี้
แจ็คดอสันเหรอ
ไม่ใช่แจ็คหรอกดอสันนะน่าจะเป็นคนแถวๆนี้แหละขำอะไรขำอะไรฮาเดสฮาเดสฮาเดส
ไม่หมายถึงว่าใครดอสันอ่ะ
ก็ใครดอสันไง
ห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้เหรอห้องนี้ใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยห้องนี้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 
มันจะมีห้องที่มีเตียง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปบอกว่าเสิร์ฟพิซซ่าถึงเตียง
ไม่ได้เขาอยู่ในห้องนี้กันแน่เลย
ห้องปิดตายห้องปิดตา
หนึ่งหันมาโพสท่าแล้วบอกนะเตรียมถ่ายแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คนข้างหน้านั่งหน่อยครับบางข้างหลัง
แล้วมันมีหลายห้องด้วยดูดิ
โอเค
ว้าย
สภาก็มาแล้วปิดประตู
เออสภาทำอะไรครับสภามาทำอะไรครับ
ปิดประตูครับ
เร็วไม่ได้
สภาปิดประตูให้ด้วยครับ
บอกว่าเสิร์ฟพิซซ่าถึงห้อง
ห้องเชือดห้องเชือด
เอาใหม่นะ
สภาปิดประตูให้ด้วย
หนึ่งสองสาม
ได้อะ
เชื่อสภาก่อนเลยไหม
ทีนี้เรา
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เราเราทำอีกปกนึงอีกปกนึงให้อีเจ๊กับเมด้านอนอยู่บนเตียงแล้วเรายืน
มัน
ผมหลอก
มันขึ้นเตียงไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้มัน
พี่หมอครับดูห้องดูห้องดูห้องพูดคุยครับ
ผมหลอกไหมครับ
ไม่
ขนาดชูเซต
ไม่มีรูปหัวใจที่แก้
บูแล้วไข่ดอสันอ่ะ
ใส่แล้ว
ไข่ไงไข่ดอสันไง
อ๋อ
หายแล้วใคร
ใครนะ
ไข่ดอสันไง
ไม่ใช่กูฮัลโหล
อะไร
เราแอบแบบคนนึงแบบคอยตีกันนะ
เฮ้ยไปไปเหนือไปอยู่ในห้องน้ำกันไหมครับ
ได้แล้วครับ
คนที่เหลือไม้อะ
ถ่ายถ่ายอีกถ่ายอีกอยากถ่าย
สามคนน่ะ
อ่าเห็นละ ตอนนี้เขาโพสเขาโพสติดเทรนแล้วนี่รูป
ใช่แต่หนูไม่ทันไงเมื่อกี้มันไม่ยอมโหลดไง สภาพ
ถึงยากอยู่นะ
เข้าเข้าถึงยากไม่ว่าพี่หนูเดินมาหนูยังตกใจเลย โคตรเยอะอ่ะ
ใช่
ทำไมเป็นตูตีแมวเงี้ยเหรอดัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผู้ชายยืนเรียงหน่อยดิอยากถ่ายรูปผู้ชายยืนเรียง
ทำไมหนูหนูว่าตะขิดตะหวงว่าจะมีศพไหนศพไหนเยอะกว่า
เร็ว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 ยืนเรียงหน่อยผู้ชาย
ดูท่าแล้วไม่น่ารอด
บูมาบังพี่เลย
มันต้องแบบว่าแบบแบบเอาไว้สักสองสามคนอยู่ที่เตียง แล้วก็แบบไปอัดไว้ตรงห้องน้ำที่แอบอ่ะ แล้วก็พวดออกมา
เราต้องแบบข้างนอกทั้งสามคน
มีอาวุธนี่ใช่ไหม
เราต้องแบ่งหน้าที่กันเปล่าไม้
พาเข้ามาแล้วปิดห้องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ล็อก
นี่อุ้ยว้าวห้องน้ำใหญ่มาก
โอ้โหเข้าห้องน้ำเฉย
คนไม่ได้หนึ่งคนข้างนอกหน่อยหนึ่งคนหมัดหนึ่งคน
ห้องน้ำใหญ่มาก
พี่ถุงไปแล้ว
คนข้างในอ่ะพอเขาเข้ามาหมดแล้วนะให้ให้ตะโกนว่าเขาเข้ามาหมดแล้ว
อันนี้มันนั่งไม่ได้อุ้ยแต่ห้องน้ำใหญ่มากเลย
ผมว่าเขาน่าจะเข้ามาไม่หมดน่าจะทยอยเข้า
น่าจะหมดยากอะใคร
สบายเนาะ
สวยเนาะ
ทำไมหรูจังอ่ะ
ดูนี่ดูนี่
เผื่อเผื่อเขาเข้ามาข้างหลัง
เขาเก็บรายละเอียดดีมากมียาสีฟันด้วย
เฮ้ยมีที่อะไรนะ คู่คู่ฮะ
อ๋อมีที่รีดผมม้วนผมด้วย
ของจริงว่ะเฮ้ยหรือว่า
ไม่เห็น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 
ผู้หญิงอยู่ไหมอะฮาเดสเราเข้ามาถือวิสาสะเปล่า
ในห้องนี้ครับเขาจะยอมเข้ามา
ไม่ใช่กลางคืนมีคนมาม้วนผมอะไรนะ
ห้องใหญ่เหมาะสำหรับ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคงั้น
เออว่ะ
งั้นเดี๋ยวไม่ได้อยู่ตรง
ไม่ยืนอยู่แค่หน้าประตูยืนอยู่แค่หน้าประตูพอ
เบบี้ไปไหนอะ
แต่เขายังยังไม่เข้ามา
อ้าวมีเสือดำด้วย มีเสือดำฮ่าฮ่า
เขามาแล้วเด้อเขามาแล้วเด้อ
มาแล้วด้วยเราไปดีกว่า
มันออกได้แค่ทางเดียวไม่ใช่หรอ
เขามาแล้วนะเขามา
ไปแล้วจุ้ย
เขาอยู่ชายฝั่งแล้วนะเขาเขาจะว่ายน้ำแล้วนะ
มาข้างในเลยมาข้างในเลยมาข้างในเลยยืนแค่หน้าประตูพอยืนแค่หน้าประตูพอ
ว้าวมาแล้ว ในห้องพูดคุยนะคะพี่หมอ
เห็นแล้วครับ
เอาละครับจังหวะนี้เจ็ดยับของเรานะได้ทำการว่ายน้ำถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วคนนึงได้ยินเสียงเดิน รถเดทหายไปยังยังอยู่ เป็นไงดูบอกแล้ว เจ็ดยับน้อยๆจัง
ขึ้นไปหมอ
แล้ว
ไม่เราก็เขา
ยินดีต้อนรับ
ฝากเข้ารถด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดี
อันนี้มาเที่ยวหรือเปล่าคะเนี่ยอันนี้มาเที่ยวหรือเปล่า
นี่เป็นไกด์ปะครับเนี่ย
ยังไงสภารบกวนฝากเข้ารถ
ใช่ครับเชิญเชิญเดินเข้าไปข้างในได้เลยฮะ
อยากกินพิซซ่าแล้ว
โอ้ยอยู่ห้องไหน <laughs> อยู่ห้องไหนคำสิ้นเสียงนั้นหนูได้ยินเสียงตุบตับตุบตับตุบตับโอ้พี่ลองฟังดิ โอ้ได้อรรถรสมากเลยนะเว้ยพี่ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันโอ้โหเสียงแบบ ไม่อยากชอบเสียงเลย
หลงทางหลงทางหลงทาง
สวยลูก
เฮ้ย หลงได้เปล่า ฟุกลุงไม่ได้พูดอะไรฟุกลุงไม่ได้พูดอะไรลูก
โอ้โห
เฮ้ยโทษเดี๋ยว
พี่หมอโคตรได้อรรถรสนะพี่หนูทำได้แค่ฟังอยู่ข้างนอกแล้วพี่รู้ไหมหนูได้ยินเสียงอะไรตุบตับตุบตับเฉียบตุบตับตุบตับเฉียบเฉียบโป๊ะตุบตับตุบตับเฉียบโป๊ะ
เฉียบอะไรคือเฉียบเฉียบ
เฉียบก็คือเสียงมีดไง คือสิ้นเสียงคำว่า อะไรนะเอออยู่ห้องไหนนะ มันก็จะมีเสียงเฉียบตุบตับตุบตับเฉียบโป๊ะ อุ้ย
กรแน่เลยเงี้ย
มีไอดีมั้งวะชุบแบ็ค
ว่าแล้ว
โอเค
กูว่าแล้ว
แบ็คอยู่ไหนหมอแบ็คอยู่ไหน
วะ
หมอแบ็คอยู่ไหน
โอ้โห
มือเปรี้ยวปะ
เห็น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 
โอเค
ศพหล่นใต้น้ำก็ ถ้าศพหล่นใต้น้ำก็
ชุบเจ้าของรถมาชุบเจ้าของรถ
โคตรน่ากลัวเลยพี่
เออไอเคเจ้าของรถนี่ว่ะ
เออเดี๋ยวนะหมอต้องชุบหมอไหมสรุป
โอ้
เรียบร้อย
มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น โอ้ยโคตรน่ากลัว หลอน
สรรหาที่เล่นกันนะ
ทำไมเค
พี่ดูดิ
ทำไมเคไม่ขึ้นอ่ะ
อย่าง อย่างกับห้องฆาตกรนะพี่ ห้องฆาตกรชัด
แก้วเดินก่อนนะคะ
หมอหมดยัง
ไม่ต้องชุบหมดนะพวกเราอ่ะ
ๆ ว้าว เก็บภาพ
พวกเราไม่ต้องชุบหมดนะ
เป็นที่ระทึก หมดแล้วเหรอ
ปล่อยไม่อยู่ที่
ตามที่คาดไหมครับพี่
สยองเลย
ดูนะฮะ นี่ ต้องดูตรงทางเดินน่ากลัวอีก
หนังฆาตกรรมอะ
โอ้โคตรเหมือนหนังฆาตกรรมเลยพี่ เอาดี โห โอ้น่ากลัว เดี๋ยว ขอดูแบบมุมมองหนึ่งก่อนนะ โอเค ฮะ ว่าไงนะ มีเหตุ ไหน ฮะ ไม่นะ ที่นี่มันที่ไหน โอ้ my god โอ้ ว้าวว้าว ว้าว Oh no อนาถที่สุดก็คนเนี้ย พี่ดูรูปสุดท้าย ข้าหมกส้ม เดี๋ยวเดี๋ยว
หาทำนะเดทไปถ่ายเขา
ไม่แล้วสีสีของเดทอะน่ากลัวมากอะ
พี่มันเหมือนฆาฆาตกรแบบจริง ๆ เลยอ่ะโคตรน่ากลัว
โอ้อะไรขนาดนั้นวะน่ะ
กูกูกู
แล้วนะเขาถึงแล้วนะ
มาไอ้หมัดหมัดหมัดจะยืนข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวรอรอให้ครับ
บอกใครไม่ไม่ต่อยตรงนั้นนะ เรารอเขาเข้าห้องมาค่อยต่อย
ใช่ไหมแน่นอน เขาถึงแล้วนะ
ถ้าแบบนี้เขาน่าจะเข้ามาได้
วางทริปไวกับกับดักหมีไว้ด้วยครับ
ทีละ สองสามคน
ใช่ใช่
กูว่าฟาดกันเองแน่งานนี้กูดูแล้ว
อย่าเข้าอย่าเข้าเยอะดิ ให้เขาเข้ามาก่อน
อุ้ยน้องชาย
แต่ตุยก็ตุยด้วยกันนะหมอได้ทำงานสะดวกสะดวก
มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้องนี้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 
ช่วงนี้หน่อยช่วงนี้หน่อยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
โทษ
หลงทางหลงทางหลงทาง
หลงเราไหมคะ
สวยลูก
เฮ้ย
มาหมอใครมา
หลงได้เปล่า
มาผมมาผมมา
ฟุกลุงไม่ได้พูดอะไรฟุกลุงไม่ได้พูดอะไรลูก
พี่เน่ดึงให้หน่อย
ไม่โทษเดี๋ยว
เพื่อ
หมดยัง
อ้าวพิซซ่ากู
เออเอาหมอแบ็คขึ้นมาครับ
เฮ้ยใครพูดวะอย่าพูดสรุปแล้วอย่าพูด
โอ้ย
แกอยู่ในมือบอกว่าเค
ตายหมดยังพี่
ใครมีไอดีบ้างวะชุบแบ็คหน่อย
หนูหนูมีหนูมีหนูมีแบ็คอยู่ไหนหมอแบ็คอยู่ไหน
เควะ
หมอแบ็คอยู่ไหน
ไม่เห็นเคอยู่ในมือเปรี้ยวปะ
เห็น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 
โอเค
ศพหล่นใต้น้ำก็
เอาไปโรงพยาบาลเลยทั้งนั้น
ศพหล่นใต้น้ำ
ไอ ชุบเจ้าของรถมาชุบเจ้าของ
เอาไอ้เหี้ยศพหาย
เออไอเคเจ้าของรถนี่หว่า
ฝากเก็บงานด้วยครับ
โอ้ยคนน่ากลัว
เอาทำไมเคทำไมเคไม่ขึ้นอ่ะ
อย่างกับห้องฆาตกรอะพี่ ชัด
จะกลับมาค่ะ